สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในช่วงโหนกรีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวโช้คที่มีชื่อว่า Cusco โอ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 นะครับซึ่งมันเป็นโช้คมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับพอเป็นประเทศญี่ปุ่นเราก็จะนึกถึงหนัง
อ้อ คิโมจิ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นโช้คที่เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินกันมานานมากๆแล้ว product จริงๆเนี่ยของแบรนด์ Cusco นะครับหรือบางคนเรียกว่า Cusco เนี่ยนะครับอ่าเป็นสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับและเพื่อนๆต้องเข้าใจกันก่อนว่ามันไม่ได้มีผลิตแค่ค้ำโช้คเว้ยก่อนหน้านี้ทุกคนเห็นแบบเฮ้ยมีแต่ค้ำทำนี่หว่าเฮ้ยมันไม่มีโช้คทำหรอวะวันนี้ครับ P สองพันสิบสาม จะพาเพื่อนๆมารู้จักโช้ค Cusco นะครับในตัวตลาด Zero A นะครับหรือตระกูล Zero ทุกตัวนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนั่นแหละนะครับเป็น Cusco ทั้งทีนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เรากำลังจะเริ่มทดสอบในประเทศไทยผมไม่บอกหรอกว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับแต่บอกเลยว่า ด้วยพื้นฐานของความเป็น Cusco เนี่ยนะครับโช้คในตัวตระกูล Zero ทั้งหมดมันเป็นระบบ twin tube นะครับฉะนั้น twin tube เนี่ยนะครับก็จะมีความนุ่มนวลดื้อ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 ที่มากกว่านะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆเนี่ยแหละมาลองชม Product ของแบรนด์นี้ดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงสีสันเป็นยังไงแล้ว มันโอเคไหมนะครับก็เริ่มต้นก่อนเลยนะครับก็ มาดูตัวโช้คอัพกันนิดหนึ่งนะครับแน่นอนครับตัวพอเป็น เจ ดี เอ็ม Style เนี่ยนะครับแบรนด์ของตัว Cusco เนี่ยนะครับตัวสีโช้คก็จะเป็นตัวสีโทนน้ำเงิน นะครับตัดกับตัวกระบอกตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นสีเอ่อสีเงินนะครับอ่าไล่ขึ้นมาปั๊บมีครับมีความเป็น Cusco ตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับสปริงตัวนี้ไม่ใช่สปริง standard นะครับไม่ใช่สปริงเดิมของรถนะครับทั้งชุดของ Cusco บางรุ่นนะครับจะมีตัวเบ้าโช้คมาให้ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าเบ้าโช้คเนาะอย่างตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยมีเบ้าโช้คมาให้ในตัวหมายความว่าถ้าเป็นชุดที่มีเบ้าโช้คก็ยกใส่ได้เลยครับไม่ต้องใช้เบ้าโช้คเดิมนะครับคราวนี้บางรุ่นอาจจะไม่มีเพราะอะไรนะครับ ในประเทศไทยรถบางรุ่นเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับมึงจะมาเปลี่ยนเบ้าโช้คมาเป็นแบบประเทศไทยแต่บางรุ่นมันเป็นเบ้าแบบญี่ปุ่นนะครับฉะนั้นตัวค่ารถน้ำหนักรถแม่งเท่ากันแต่เบ้าโช้คมึงชอบไม่เหมือนเขาไอเราก็ไม่เข้าใจแต่บางตัวอย่างที่บอกแหละประเทศไทยกับญี่ปุ่นมันต่างกันนะครับฉะนั้น การออกแบบเบ้าโช้คแม่งกระเสือกไม่เหมือนกันแต่น้ำหนักรถแม่งใกล้เคียงกันนะครับถามว่าใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้นะครับผมอ่าคราวนี้ด้วยความเป็น twin tube แหละแน่นอนพื้นฐานเนี่ยมันก็ต้องมาด้วยความนุ่มนวลรอยต่อถนนดุจดังเทพเจ้าอยู่แล้วนะครับแน่นอนมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่ขับรถใส่นุ่มใส่พ่อบ้านผมเคยใส่ไปหลายๆรุ่นแล้วก็มีพวกเออ Lancer อี เอ็กซ์ นะครับ Mitsubishi แล้วก็พวกโตต้านะครับ ฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนถามผมว่า Cusco มีผลิตในรถรุ่นอะไรบ้าง แน่นอนครับ ญี่ปุ่นจ๋า Mazda Toyota เดี๋ยวใน credit note หลังข้างหลังนะอย่าเพิ่งรีบจบ จะไล่ให้เป็นประทัดเลยว่ามีรถรุ่นอะไรผลิตบ้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมาดูเนื้องานกันหน่อยนะครับ ด้วยพื้นฐานของความเป็นเอ่อตัวแบรนด์ Cusco นะครับ สีเนี่ยก็จะออกแนวแบบยุ่นๆหน่อยนะครับ สีก็จะออกแนวสีโทนนี้นะครับ ด้านหลังรถรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นโช้คเหมือนรถ standard เลยนะครับ แต่สามารถปรับ rebound ได้จากตรงนี้ เห็นไหมด้านหน้าปรับที่หัวด้านบนเนาะ ด้านหลังก็หมุนตรงนี้ ก็สามารถปรับ rebound ได้เช่นเดียวกันนะครับแหมตัวนี้ก็เป็นจุดเก็บของเขาติดปั๊บเฟี้ยวนะครับ การเก็บงานนะครับ แน่นอนแหละพื้นฐานของความเป็นโช้คประเทศญี่ปุ่นนะครับ หน้าตาก็จะดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานต่อรอยต่อรอยตะเข็บของโช้คนะครับ ดูหน้าตาดีนะครับ ข้างหลังไม่ต้องตกใจอย่างที่บอกแล้วว่าสปริงของ Cusco ในตระกูลของ Zero A เนี่ยเป็นสปริงสีดำนะครับ ฉะนั้นใครมาได้ไปไม่ต้องตกใจว่าคุณใส่สปริงเดิมให้หรือเปล่านะครับคำตอบอยู่ในคลิปนี้อยู่แล้วนะครับ Cusco แต่ละรุ่นเนี่ยปรับได้กี่ระดับนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Zero A Street A นะครับมันมันมีหลายรุ่นมาก การปรับนุ่มแข็งแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ เราจะหาเบอร์ rebound ที่มันตรงกับระยะที่ลูกค้าต้องการตาม feeling ที่คุณสอบถามเรานะครับสิ่งหนึ่งที่อาจจะตอบกับตอบโจทย์กับแบรนด์อื่นๆ ก็แน่นอนแหละ เพื่อนๆ ถ้าเคยใช้อยู่ในรถบางรุ่นนะครับ ก็พื้นฐานของ Cusco เป็นโช้คที่นุ่มนวลเก็บรอยต่อถนนได้ดีมากๆนะครับ ฉะนั้นถ้าใครชอบละกัน สินค้าตัวนี้ผลิตประเทศญี่ปุ่น ราคาก็จะสูงกว่าในตลาดบางตัวนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะครับ Cusco ในตระกูลสัตว์แบบเกียวเนี่ย start up สามหมื่นปลาย ยาวไปถึง ห้าหกหมื่นแล้วกันนะครับ รถแต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากันนะครับ ใครใช้รถรุ่นไหนตาม credit note ก็มาสอบถามดูว่าเฮ้ยเออมีไหมมีผลิตไหมใช้เวลานานไหมนะครับ สินค้าที่มาจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ใครเจอปัญหาใครขับแล้วชอบไม่ชอบ ลองมาสอบถามกันดูนะครับหลายๆท่านเดี๋ยวเพิ่งเข้าใจผิดนะ Cusco วันนี้ไม่เหมือน Cusco สมัยเก่านะครับตัวนี้ตอนนี้ตลาดตอนนี้เขา prototype ใหม่ในถนนเมืองไทย แต่ก่อนใส่ไปเตี้ยโคตรแข็งด้วย ตอนนี้ไม่ใช่ อันนี้มันคือตลาดใหม่นะครับ มันคือการ อาร์ แอนด์ ดี แบบใหม่นะครับ ฉะนั้นใครสนใจก็ลองสอบถาม P สองพันสิบสาม ดูละกันว่ารายละเอียดตัวนี้คุณเหมาะสมกับโช้ครุ่นนี้ไหมนะครับ ไว้มีโอกาสลองแวะมาปรึกษาโหนก P สองพันสิบสาม อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับ